จ๊ะเอ๋ น้องดิสนีย์ ฮัลโหล สวัสดีครับ ธุจ้าหน่อยลูก ธุจ้า ธุจ้า นี่ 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 ธุจ้า ธุจ้า ธุจ้าครับ ธุจ้า FC YouTube หน่อย ธุจ้า ระวังร่วงนะ ระวังร่วงนะ เฮ้ เฮ้ ส่งจุ๊บได้ไหมดิสนีย์ จุ๊บหน่อย จุ๊บ ดิสนีย์ไม่ส่งจุ๊บ ดิสนีย์จะไปไหนคะ บ๊ายบาย